เขยไทยสไปเดอร์มาร์กสวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีกับวันนี้อากาศดีๆนะคะเนาะแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่าอันเจ็บคอเนาะค่ะเมื่อวานนี้ไปตากอันเมื่อวานนี้ไปหาบักหอยหอยหอยแครงนะคะเนาะตามที่เห็นนะคะ ก็เลยเจ็บคอก็เลยได้ใส่เสื้อแขนยาวคลุมคอไว้นะคะวันนี้ ไอในจักหน่อยนะคะเนาะ ลูกสาวคนเดียวเบิ่งหน้านะคะเพิ่นเมื่อวานนี้นะคะ ที่ลงอันลงคลิปไปเมื่อเช้านี้ คลิปไปหาบักหอยทุกคนค่ะ หอยแครงคือเยอะมากหลายอีหลีนะคะนะไปหามาแล้วให้ดังไหนหามาแล้วก็มากินค่ะ หอยแครงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนอู้คือมีแต่ตัวอ้วนอ่ะ คืออ้วนมากอ่ะ ยิ่งโตน้อยยิ่งอ้วนนะคะ คือเต็มแบบ ดูสิคะ คือเต็มแบบ อืม พูดนะคะ โตเพิ่นแบบ โตใหญ่ โตเต็มโตอ้วนดีนะคะเนาะ ลวกแล้วนะคะ แล้วเฮ็ดไหนมาค่ะ น้ำจิ้ม อีกระปูเขาก็มีนะคะ ปูราดไปเลยค่ะทุกคนค่ะ อืม นี่นะคะ ลูกสาวตำให้นะคะวันนี้โอ้ยนะคะ กระปูเมื่อวานนี้เขานะคะ เอียนอีกระปูโอ้ย ขอโทษนะคะ อีกระปู <laughs> ปูทะเลที่เราไปหามาเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนค่ะ อืมปูนะคะ อืม มานะคะเด้อแซ่บๆน้ำกัน ไปค่ะซิมเมืองนั้นเป็นไหนแซ่บ อืม อืม ขอใส่ซอสนะคะ น้อยหนึ่ง อืม อืม หวาน หวานคัก อืม ไปหามาเราก็ลวกเลยนะคะ อืม อืมไปค่ะ อืม หวานคักหวานเนี่ยอืมหวานอีนี่รสชาติคือหอยแครงบ้านเขาเลยค่ะ อันนี้ปูนะคะกำลังไข่ ปูทะเล อืมเอามาลวก นะคะตำใส่กัน อืม ขอทาน สายทะเล ก็เลยมากินของทะเลนะคะ มาเลยค่ะ แซ่บอีกระปูเขาหอมมากอ่ะหอมแบบ อืม อืม เขาพาค่ะ อืม อร่อย อร่อยแบบหวานเลยอ่ะ ได้มาบักหลายนึงนะคะ ที่เหลือกันแกะได้เลยก็เอาใส่กันช่องฟิตไว้เก็บไปฝากพี่สาว อืม เมนูมักลูกสาวเพิ่นค่ะ เพิ่นว่าแซ่บกว่าหอยนางรมว่าซั่นแม่นบ่หนู อันนี้อร่อยกว่าหอยนางรมไหมอือหือ อืม ปู คือรสชาติแบบ อร่อย ตัวน้อยๆซ้ำนี่แหละค่ะ อืม แซ่บคัก อืม อืม เข้าทาง เดี๋ยวแม่จะพาไปหาอืม
ปู
ปู อืม กับปูมาดอง
วันนี้
วันนี้
ใช่
ได้ค่ะได้ อืมถือส้มกับห่อเมี่ยงแบบแซ่บด้วยนี่ค่ะ อืม เอา แซ่บๆน้ำกันค่ะ อืม ตัวใหญ่ เพิ่น อืม อืม แซ่บค่ะแซ่บ หวาน อืม อร่อยหวาน อืม ผักกาดดองเจ้านี่แซ่บอีหลี อืม มาเด้อค่ะสิพาไปหาหอย มาเด้อมาเด้อ <laughs>